นี้เรามาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยครับ ขับรถมาจากกรุงเทพ1 ชั่วโมง ก็ถึงนครปฐมแล้วครับ เราซื้อบัตรกันก่อนครับ ผู้ใหญ่ 80 บาท เด็ก 40 บาทครับ ได้บัตรแล้วไปกันเลยครับ
เรามาถ่ายรูปกันค่ะ น่ารักไหมคะ
เสร็จแล้วเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ที่นี่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2527 โอ้โห 40 ปีแล้วนะเนี่ย ที่นี่มีสองชั้น เดี๋ยวเราเริ่มดูจากชั้นล่างกันก่อนนะครับ ชุดมุมหนึ่งของชีวิต ชุดหมากรุกไทย สนใจในข่าว เลขาน่ารัก
เหนื่อยนักพักผ่อน
ชุดพระสงฆ์17 รูป และบุคคลสำคัญของโลก และนี่คือประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา มาห้องนี้เป็นการละเล่นไทยสมัยโบราณครับ ลีลีข้าวสาร แมงมุมจ้ำจี้
ไอน่าชอบมากค่ะ ลาเล่นตรงนี้ดี